ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ดูดีอยู่ เทียบผลงานลิเวอร์พูลเวลามีและไม่มีโมซาลาห์ เปรียบเทียบผลงานลิเวอร์พูลเวลามีและไม่มีโมซาลาห์ลงสนาม หลังเจ้าตัวต้องไปเล่นให้ทีมชาติอียิปต์ในศึกชิงเจ้าทวีปแอฟริกา ถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ลิเวอร์พูลจะหมดสิทธิ์ใช้งานโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์ราว 8 นัดจากการที่นักเตะต้องกลับไปช่วยบ้านเกิดทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบสุดท้ายที่ประเทศไอวอรี่โคสต์ระหว่างวันที่ 13 มกราคมถึง 11 กุมภาพันธ์นี้ เชื่อว่าบรรดาเดอะค็อปคงหวั่นใจไม่น้อยกับการที่ทีมรักจะไม่มีซาลาห์ในช่วงเวลานี้ หลังเจ้าตัวกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยล่าสุดก็ยิง 2 และทำ1แอสซิสต์ช่วยหงแดงชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 4-2 เมื่อวันจันทร์ที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามหากดูจากสถิติเวลาที่ลิเวอร์พูลไม่มีซาลาห์ลงเล่นให้ทีม นับตั้งแต่ย้ายมาเข้าถิ่นแอนฟิลด์เมื่อฤดูกาล 2017 ถึง 2018 แล้วนั้น ผลงานของหงแดงดูดีกว่าตอนที่เจ้าตัวลงสนามเสียอีก แต่ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเจอทีมไม่หนักในฟุตบอลถ้วยรอบแรกๆนั่นเอง ผลงานของลิเวอร์พูลเวลามีซาลาห์ลงเล่น 332 เกมชนะ 214 เสมอ 63 แพ้ 55 เปอร์เซ็นต์ชนะ 64.5% เปอร์เซ็นต์แพ้ 16.6% คะแนนเฉลี่ยต่อเกม 2.12 ผลงานของลิเวอร์พูลเวลาไม่มีซาลาห์ลงเล่น 31 เกมชนะ 24 เสมอ 4 แพ้ 3 เปอร์เซ็นต์ชนะ 77.4% เปอร์เซ็นต์แพ้ 9.7% คะแนนเฉลี่ยต่อเกม 2.45 บางคนอาจจะยังไม่เคยรู้ถึงเกียรติศัพท์อันลือเรื่องของมาเซโล ปิตาลูกา นายทวารวัย 21 ปีที่ลิเวอร์พูลเพิ่งจะปล่อยให้เซนต์แพทริกแอตเลติกสโมสรในลีกไอร์แลนด์ยืมตัวไปใช้งาน ด้วยสัญญา 6 เดือนที่เหลือในฤดูกาลนี้ ว่าเด็กหนุ่มคนนี้สร้างความปวดหัวให้แก่เหล่าบรรดานักเตะซีเนียร์หลายๆคนยังไง ปิตาลูก้าถูกกล่าวขานว่าเขาจะกลายเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งได้เลยในอนาคตข้างหน้าจากนี้ เนื่องจากในการฝึกซ้อมกับทีมหงแดง เขามักที่จะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและที่น่าทึ่งก็คือเมื่อผู้เล่นทีมชุดใหญ่แต่ละคนจะทำการฝึกซ้อมยิงประตูกัน ปิตาลูก้าจะคอยเป็นผู้รักษาประตูให้พวกเขาเหล่านั้น และจากคลิปเราจะเห็นได้ถึงความยอดเยี่ยมของเขามากแค่ไหนกัน และไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเขาถึงได้รับการยกย่องว่าเป็นนายทวารที่ดีได้ เพราะเขามีอาจารย์ที่คอยให้คำปรึกษาที่ใกล้ชิดอย่างอลิสซอนเบเกอร์มือหนึ่งของสโมสร และยังมีเคลาดิโอทัฟฟาเรลโค้ชผู้รักษาประตูของสโมสรลิเวอร์พูลที่เป็นอดีตนายทวารทีมชาติบราซิลเป็นเทรนเนอร์ให้อีกด้วย เชื่อว่าการตัดสินใจปล่อยตัวมาเซโล ปิตาลูก้าออกไปยืมตัวในสัญญาระยะสั้นนี้มีความหมายอย่างแน่นอน เพราะเนื่องจากว่าดูแล้วควีวินเคลเลเฮอร์น่าจะมีโอกาสย้ายออกจากทีมไปมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์หน้า และปิตาลูก้าก็ถูกคาดหมายให้ก้าวขึ้นมาเป็นมือสองคอยช่วยเหลืออลิสซอนอย่างไม่ต้องสงสัย การไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทีมชุดใหญ่จึงมีความสำคัญอย่างมากต่อการพัฒนาชั่วโมงบินในสนามแข่งขันจริงๆ จุดนี้ทาง JK และทีมงานน่าจะวางแผนเอาไว้หมดแล้วนะครับ เจมี่คาราเกอร์ระบุชื่อคนที่เหมาะสมคุมลิเวอร์พูลต่อเจอร์เก้น คล็อปป์ เจมี่คาราเกอร์ซึ่งปัจจุบันรับงานกูรูฟุตบอลกับสกายสปอร์ตเดินทางมายังประเทศไทยและร่วมพูดคุยกับแฟนๆณลิเวอร์พูลสโตร์เซ็นทรัลพระราม 9โดยหนึ่งในคำถามคือการพูดถึงชาบี้อลอนโซอดีตเพื่อนร่วมทีมชาวสเปนิชและคาร่าได้ย้อนความช่วงเวลานัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกปี 2005 ที่ลิเวอร์พูลดวลจุดโทษเอาชนะเอซีมิลานหลังเสมอกันในเวลา 120 นาที 3-3 เขาเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์เขาเป็นคนยิงลูกจุดโทษที่สำคัญในอิสตันบูลเป็นลูกจุดโทษที่สำคัญมากๆแต่เขาก็มีอาการประมาณนะฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนั้นถือว่ามีนักเตะชั้นยอดอยู่ในทีมพวกคุณก็คงได้เห็นกันแล้วว่าเขาทำผลงานได้ดีแค่ไหนตอนเล่นในสเปนกับเรอัลมาดริดรวมถึงตอนอยู่กับไบเยิร์นมิวนิก นอกจากนี้คาราเกอร์ยังชื่นชมผลงานการคุมเลเวอร์เซนจนรั้งจ่าฝูงบนตารางบุนเดสลีกา เขาเคยร่วมงานกับกุนซือชั้นยอดหลายคนอย่างราฟาเอล เบนิเตส โชเซ่ มูรินโญ่ เป๊ป กัวร์ดิโอลา ผมคิดว่าอาจจะรวมถึงคาร์โล อันเชลติด้วยละมั้ง คุณคงไม่มีทางเลือกกุนซือที่จะร่วมงานด้วยที่ดีกว่านั้นได้แล้วและตอนนี้เขาก็กำลังทำงานได้ดีกับที่ไบเออร์เลเวอร์เซน ถ้าผมจำไม่ผิดพวกเขานำเป็นจ่าฝูงบุนเดสลีกาในตอนนี้ด้วย ขณะเดียวกันอดีตกองหลังชุดแชมป์ยุโรปปี 2005 ทิ้งท้ายเรื่องผู้จัดการทีมคนต่อไปของหงแดงเอาไว้ว่าอลอนโซเหมาะสมรับงานต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ ผมคิดว่าบางทีถ้าเป็นตอนนี้หากต้องเลือกคนที่เป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปของลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ก็ควรจะต้องเป็นชาบี้อลอนโซนี่แหละแล้วให้ผมเป็นผู้จัดการทีม ลิเวอร์พูลคาดหวังอะไรจากโอเว่นเบคขอขอบคุณบทความจากฮอสลอนโซ ลิเวอร์พูลเรียกโอเว่นเบคหลานชายแท้ๆของลุงเอียนรัชกลับมาจากดันดีเพื่อรองรับแอนดรูโรเบิร์ตสันกับคอสตาซิมิคาสที่ต่างบาดเจ็บ เบควัย 21 ปีสร้างความประทับใจกับการเล่นที่ลีกสกอตแลนด์และตอนเดือนตุลาคมเขาถูกเรียกติดทีมชาติเวลส์ชุดใหญ่ครั้งแรก หลายต่อหลายสโมสรในระดับแชมเปี้ยนชิพโคเวนทรี สโต๊กซิตี้ มิลวอลและเฮาซิตี้ต่างพากันอยากได้เบคยืมไปใช้งานในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง แต่ข้อเสนอเหล่านั้นถูกปฏิเสธกลับไป ขณะเดียวกัน2ยักษ์ใหญ่ลีกเมืองน้ำเมาอย่างเซลติกและเรนเจอร์ก็สนใจเช่นกัน โดยเฉพาะผู้เล่นเรนเจอร์ที่ถึงขั้นแนะให้บอร์ดบริหารพิจารณาเด็กคนนี้จากเกมที่เผชิญหน้ากันเมื่อเดือนพฤศจิกายน ด้วยการที่ซิมิคาสต้องพักรักษาตัวตามร็อบโบไปอีกคนโจโกเมสจึงเป็นผู้เล่นซีเนียร์คนเดียวที่เป็นตัวเลือกตำแหน่งแบ็กซ้าย แมตต์นิวเบอรี่หัวหน้าฝ่ายสรรหาทีมอะคาเดมี่ลิเวอร์พูลมีการติดต่อกับเบคอยู่เป็นประจำตอนช่วงระหว่างปล่อยยืมซึ่งเขาได้เห็นการพัฒนาด้วยตัวเองและเจอร์เก้น คล็อปป์ก็ต้องการเบคกลับมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ จริงอยู่ว่าลิเวอร์พูลยังมีดาวรุ่งแบ็กซ้ายอีก2รายคือลุคแชมเบอร์อายุ 19 ปีคาลัมสแกลลอนอายุ 18 ปีแต่ด้วยประสบการณ์ที่เบคได้กลับมานั้นเป็นข้อได้เปรียบเหนือรุ่นน้องทั้งสอง ก่อนหน้านี้ตอนพรีซีซั่น 2021-2022 เบคเคยก้าวขึ้นมาปรากฏตัวบนทีมชุดใหญ่และฉายแววการเล่นเกมรุกในเกมกระชับมิตรนัดเจอแอตเลติกบิลเบากับโอซาซูนาจนนำไปสู่มีชื่อเป็นตัวสำรอง 2 ครั้งในศึกคาราบาวครับ ถึงกระนั้นพัฒนาการของเบคหยุดชะงักเมื่อไม่ประสบความสำเร็จกับฟามาลิเชาลีกโปรตุเกสและโบตันวันเดอเรอร์ เรามองว่าโอเว่นค่อนข้างมีศักยภาพที่ดีมาโดยตลอดแต่เขามีช่วงเวลาที่ไม่สู้ดีนักกับการเล่นแบบยืมตัว2หนเมื่อฤดูกาลก่อนกับฟามาลิเชาและโบตันวันเดอเรอร์คล็อปเผยถึงช่วงเวลาตอนนั้น น่าแปลกใจที่การยืมตัวมันไปไม่สวยกับเขาเมื่อพิจารณาถึงการที่เรามองว่าโอเว่นมีแววดีแต่พวกนักเตะดาวรุ่งก็มีโอกาสเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่แล้ว เดือนมกราคม 2023 เบคกลับจากโบตันด้วยความมืดแปดด้านความมั่นใจหายไปและต้องใช้เวลาราว 6 เดือนเพื่อฟื้นฟูจิตใจและความฟิตให้กลับมาอีกครั้ง SEG International บริษัทเอเย่นที่มีประวัติดีสำหรับนักเตะวัยรุ่นที่ต้องการย้ายรูปแบบยืมตัวเบคหันมาใช้เอเย่นรายนี้เหมือนที่ไทเลอร์มอร์ตันอีกหนึ่งดาวรุ่งลิเวอร์พูลเคยทำจนไปมีผลงานที่ดีกับแบ็กเบิร์นโรเวอร์กับเฮา SEG International และครอบครัวของเบคเป็นกุญแจหลักที่คอย support รวมถึงแบร์รี่ลิวตัสเฮดโค้ชหงแดงU21ด้วยเช่นกัน ความจริงเบคไม่ได้มีความโดดเด่นมากเท่าไรในกลุ่มอายุรุ่นราวคราวเดียวกันรูปร่างเป็นอุปสรรคที่เขาถูกมองข้าม แต่เขาฟิตซ้อมเข้ายิมอย่างสม่ำเสมอและปรับปรุงข้อบกพร่องของร่างกายจนเกิดผลบวกขึ้นชัดเจน ทุกอย่างมารวมกันและทำให้ผมมีรูปร่างที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะเป็นไปได้ในฤดูกาลใหม่เบคเผยกับดิแอตเลติกเมื่อเดือนตุลาคม ผมต้องการโอกาสเพื่อพิสูจน์และแสดงให้เห็นว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้างในเกมฟุตบอลชาย การยืมตัวคือโอกาสที่เขาจะได้ลงเล่นมีข้อเสนอจากลีกวันอย่างออกฟอร์ดซิตี้แบ็กพูลเข้ามา แต่เป็นดันดีที่ได้ไปใช้งานซึ่งโทนี่โดเชอร์ตี้ผู้จัดการทีมคือปัจจัยในการตัดสินใจ โดเชอร์ตี้เคยมีประสบการณ์ใช้งานนักเตะลิเวอร์พูลมาก่อนย้อนไปฤดูกาล 2022-2023 สมัยเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมคิวมานอกทีมของเขาในตอนนั้นเคยหยิบยืมแชมเบอร์เป็นเวลา 6 เดือน คุณสมบัติการเล่นของเบคถูกเปรียบเทียบกับโรเบิร์ตสัน เขาโดดเด่นเรื่องการผ่านบอลแอสซิสต์ลูกตั้งเตะไปจนถึงลูกเตะมุม อย่างไรก็ดีเรื่องที่เบคก้าวหน้าขึ้นมาคือเกมป้องกัน ข้อมูลของ FBref เผยว่าบนศึกสกอตติชพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023-2024 เบคเป็นอันดับหนึ่งของผู้เล่นทั้งหมดที่เข้าปะทะสำเร็จที่ 36 ครั้งและติดท็อป 10 เรื่องการตัดบอลที่ 26 ครั้ง เบคกลายเป็นผู้เล่นที่มุ่งมั่นไม่กลัวที่จะรับมือคู่แข่งซึ่ง 7 จากจำนวนการเข้าปะทะสำเร็จทั้งหมดเกิดขึ้นในเกมที่ดันดีแพ้ต่อเซลติก 0-3 คำแถลงจากฝั่งดันดีในวันที่เบคถูกลิเวอร์พูลเรียกตัวกลับคืนเผยให้เห็นถึงความสำคัญของเขาที่มีต่อสโมสรรวมถึงความโดดเด่นทั้งเรื่องในและนอกสนาม การกลับมาครั้งนี้ไม่เหมือนกับ2ครั้งก่อนเบครอวันที่จะทำให้ทุกคนเห็นว่าเขาเรียนรู้มากแค่ไหนกับการยืมตัวคนที่ผ่านมา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ เจมส์ เพียสจากเดอะแอธเลติกรายงานว่าลิเวอร์พูลจะละทิ้งการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของนาธาเนียล ฟิลิปจนถึงสิ้นตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ กองหลังวัย 26 ปีเพิ่งจะกลับมาจากสัญญาการยืมตัวที่เซลติกซึ่งเขาลงเล่นไป 8 เกมเท่านั้นมีการวางแผนยืมตัวอีกครั้งในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลแต่เจอร์เก้น คล็อปป์อาจจะยังต้องการให้เขาอยู่ต่อไปจนถึงช่วงซัมเมอร์นี้ตัวเลือกสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลลดลงเนื่องจากอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้า ACL ของเจอมาติปซึ่งทำให้เขาต้องพักทั้งฤดูกาลที่เหลือนี้ขณะที่โจโกเมสถูกใช้ในตำแหน่งแบ็กซ้ายหลังจากเสียแอนดรู โรเบิร์ตสันและคอสตาซิมิคาสไปลิเวอร์พูลยังได้นำลิสวิลเลียมกองหลังอีกคนหนึ่งกลับมาในสัปดาห์นี้หลังจากล้มเหลวในการยืมตัวที่อาเบอร์ดีนซึ่งเขาลงเล่นเพียงครั้งเดียวกับที่นั่นแต่ก็น่าจะปล่อยยืมตัวเขาอีกครั้งในส่วนที่เหลือในฤดูกาลนี้ ดูจากความเป็นไปได้แล้วแนทน่าจะต้องรอย้ายออกจากทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์หน้าเลย เพราะดูแล้วคล็อปไม่น่าจะปล่อยเขาออกไปยืมตัวอีกครั้งเพราะเจอมาติดเจ็บทั้งฤดูกาลนี้ไปแล้ว จาเป่ารายงานว่าหลังจากที่วาตารุเอนโดกลับเข้าทีมแคมป์ทีมชาติญี่ปุ่นเพื่อเตรียมตัวลุยศึกเอเชียนคัพเขาเองก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อยักษ์ใหญ่เกี่ยวกับการย้ายไปยังสโมสรลิเวอร์พูลอีกด้วย เกี่ยวกับช่วงเวลาของเขาที่ลิเวอร์พูลผมลงเล่นทั้งเดือนในเดือนธันวาคมและปรับตัวได้ดีขึ้นแต่ทีมของเราก็มีการบาดเจ็บและพบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเล่นแต่ผมมั่นใจว่าจะได้ผลการแข่งขันหากทำต่อไปที่จะใช้การเล่นต่อไปเป็นสิ่งสำคัญ เรื่องการต้องออกจากลิเวอร์พูลในเวลานี้แน่นอนว่ามีความท้าทายทั้งในเอเชียนคัพและในฐานะกัปตันทีมชาติและผมมาทำกิจกรรมทีมชาติด้วยความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าในแต่ละครั้งแน่นอนว่ายังมีหลายประเด็นเช่นระยะเวลาของทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพแต่ตอนนี้ผมโฟกัสไปที่ทีมชาติและไม่อยากคิดถึงสโมสรในตอนนี้ผมเปลี่ยนโฟกัสและส่งไม้นั้นคืนให้กับอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ไปแล้วและผมมุ่งมั่นที่จะชนะในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพนี้ เกี่ยวกับการพูดคุยกับเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมใหม่ของเขาแน่นอนว่าเราคุยกันหลายเรื่องเช่นคู่ต่อสู้ของเราในรอบแบ่งกลุ่มแล้วเขาก็พูดว่าฉันต้องการอยากที่จะให้นายกลับมาที่นี่ให้เร็วที่สุดแต่แน่นอนว่าเขาล้อเล่นท้ายที่สุดแล้วเขาก็บอกว่าขอให้ผมโชคดีแหละ เกี่ยวกับการพัฒนาขึ้นของตัวเองในทีมลิเวอร์พูลชัดเจนว่าผมได้ปรับปรุงในด้านต่างๆเช่นการแย่งบอลในการดวล1ต่อ1การป้องกันและผมได้ขยายขอบเขตการป้องกันโดยทั่วไปยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำแต่ผมหวังว่าจะสนุกกับฟุตบอลลิเวอร์พูลต่อไปเรื่อยๆและแสดงทักษะของผมเพื่อช่วยเหลือทีมให้ได้มากที่สุดนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการอยากที่จะรักษามันเอาไว้ตลอดช่วงเวลาที่อยู่ที่นั่นนะครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ